ถึงว่าการที่ออกจากเรือนผู้มีนิสัยมีอินทรีย์เห็นภัยแล้วก็นี่ถึงได้ออกมาหาที่สงัดหาที่วิเวกหลีกเฟ้นจากหมู่คณะแม้หมู่คณะเอาทำกิจอะไรก็พร้อมเพียงกันหลังจากมันแยกออกมาแล้วเป็นกิจของส่วนตนใจมันจะคึกขนองออกไปไหนนั่นคือสิ่งที่ค้างค้างนี่สัญญาอารมณ์ของเก่าที่ได้จดจำหรืออนาคตยังไม่มีมันก็กังวลไปเสียนั่นมันก็ต้มหัวอกนะเดี๋ยวนี้คือปัจจุบันไม่ต่างจากคนทางโลกเพราะยังมีความหลงเหมือนกันอยู่ นั่น จะมากจะน้อยก็แล้วแต่หัวอกของใครของมันถ้าจะอยู่ทางบ้านจะเป็นเหตุเป็นผลเป็นคุณธรรมถึงจะไม่โกนหัวจะเป็นชายเป็นหญิงแต่มันสำคัญหรือเป็นโทษก็อยู่ที่หัวใจ คือใจตรงนี้โง่หรือฉลาดมันไม่ได้อยู่ที่เพศไม่อยู่ที่คลองบ้านคลองเรือนหรืออยู่ที่วัด มันอยู่ที่หัวใจตรงนี้จะโง่ฉลาดถึงย้อนกลับต่างคนต่างมาเรียนมารู้รู้จิตใจของตัวโดยเอาจิตนี่ออกมาเรียน ถึงว่า ถือถนนเส้นทางที่องค์ท่านนี่เขียนป้ายไม้ทางเอาไว้การจะถอดถอนกับทางโลกแล้วก็มั่นอกมั่นใจในถนนที่กำลังเดิมคือมรรคาเส้นทางที่องค์ศาสดาสอนให้คือทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญาถึงขอบเขตเรื่องข้อวัดปฏิบัติพระธรรมพระวินัยเป็นของที่มีค่าเลิศเลอของหัวใจที่มีเนี่ยโอกาสได้มาจุติแล้วได้มาเกิดแล้วยังมีลมหายใจสามารถที่ประพฤติปฏิบัติให้ถึงที่สุดการยุติต่อความหลงของจิตดวงนี้เพราะสมบัติการยุติต้องยุติอยู่ที่ใจของใครของมันไม่ใช่ของผู้นั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ของผู้นั้นผู้นี้แล้วจะกว้านแล้วมาขอกันไม่ได้ มีแต่เหตุแต่ผลของตัวเองนั่นถึงเรียกว่า กรรม เป็นเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์คืออะไรล่ะคราวนี้นั่นการกระทำเป็นเผ่าพันธุ์เป็นเนี่ยเป็นเชื้อนั่น เผ่าพันธุ์ก็สิ่งไหนก็คือสิ่งที่เรายอมรับแต่ความนึกคิดแล้วออกไปกระทำ ทิฏฐิความรู้ของจิตตรงนี้ก็โง่ฉลาดก็เป็นเผ่าพันธุ์ของเรา มันตรงแนวเลยอยู่แล้วนั่นนะ กรรมเป็นแดนเกิดนั่นมันมีความกำหนัดตรงไหนมันก็จะออกไปไปทำสิ่งนั้นไปอยู่ตรงนั้นไปพูดสิ่งนี้ไปหาตรงไหนให้เกิดขึ้น นั่นไปเกิดแล้วนะคือพอออกไปเป็นการกระทำยอมรับเมื่อไหร่เจตนาคือตัวกรรมมันพูดอะไรมันก็หมุนออกมาออกตรงนี้ขอให้มันอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นอาการข้างในนี้นั่น จากที่ออกไปเห็นได้ยินได้ฟังแล้วมาวิตกวิจารณ์เหตุและผลแล้วก็เป็นอารมณ์นึงเนี่ยออกขับเคลื่อนสู่ภายนอก ทั้งนอกทั้งในมันหมุนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนวันเดือนปีเพราะหมุนเยอะขณะนี้คือปัจจุบันถ้าไม่ย่นกลับมาที่ปัจจุบันก็ไม่รู้จักต้นหรือปมหรือปลายว่าจะแก้ไขปรับปรุงยังไงหรือยุติได้ ไม่มีแต่อยู่กับอดีตอนาคตพอใจไม่พอใจอยู่อย่างนั้นนะนั่นแหละคือความกำหนัดหรือความขัดเคืองของจิตแต่ละดวงหลงตามอาการของขันธ์ทั้งห้าเป็นอยู่เช่นนั้น พระองค์ท่านถึงได้สอนให้เรา นั่น เอาย้อนกลับมาฝึกหัดด้านจิตภาวนานั่นจากพื้นฐานด้วยความไม่เบียดเบียน คือตื่นขึ้นมาก็แผ่เมตตาคือมีจิตอนุเคราะห์ปฏิบัติซึ่งกันและกันมอบความสุข ให้กันและกันให้เกียรติกันเคารพกันปฏิบัติต่อกันด้วยความจริงใจ สิ่งอันนี้ก็เป็นไม่เคยขัดแย้งไม่ไปเบียดเบียนเข้ากันก็ชุ่มเย็นชุ่มเย็น เอามาไข้ควรเหตุและผลก็มีแต่ของเก่าๆที่มันข้างค้างคือหลงผิด ทำผิดพูดผิด ถึงเป็นผิดถึงเราไม่ผิดคนอื่นผิดแล้วก็หยิบของเขาเอามาเป็นเนี่ยถึงมาเรียนสิ่งที่มันติดมันคล้องขัดเคืองที่ไหนพิจารณาตรงนั้นทำอยู่ที่นั่นไม่ว่าทั้งฝ่ายดีฝ่ายดำฝ่ายขาวเหตุและผลคุณโทษมันแสดงออกนั่นวงอริสัตของจริงล้วนๆเต็มหน้าอกคือจิตผู้รู้ที่จะรู้กันนี่คือต้นที่จะออกไปหรือจะอยู่ข้างในมโนกรรมนี่ นี่คือยึดคิดอยู่ภายในเป็นอารมณ์อยู่อย่างนี้อยู่ผู้เดียวก็เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวหรือยิ้มอยู่คนเดียว หลังจากนั้นขยับออกไปก็เป็นคำพูดคำจาเนี่ย สิ่งที่แสดงออกมาจากความนึกคิด เราไปเล่าไปฟังหรือไปสอบไปถามหรืออันนั้นอันนี้แล้วอากับอาการกิริยาอันนี้ก็กายกรรมนั่น จะอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ที่ไหนนี่แสดงอาการเป็นความดีสัมมาคารวะอืมก็แสดงออกจากทิฏฐิความเห็นคือมโนข้างใน